Morning ครับทุกคนวันนี้เราพามากิน คือแบบบางมากอะไม่กล้าวางออกจากตะเกียบเลยนะกลัวปลาน่า eat มาก ทุกคนดู Morning ครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวพามากินอาหารขึ้นชื่อของเมืองจีนนะฮะอันนี้คือแบบอร่อยมากเพราะว่าแต่ก่อนตอนไปกินที่ฮาร์บินคืออร่อยมากแล้วเพื่อนเพิ่งกลับมาจากเซี่ยงไฮ้แล้วก็ไปกินมาก็คือบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อย วันนี้ก็เลยมาลองที่ฉงชิ่งนะฮะว่ามันจะอร่อยเหมือนกันไหม
变成可以烤。
好好好，มึงแดกอะไรข่าวเอา
เอาไปหมด
เอาไม่
อันนี้คือฟรีเติมได้ตลอดนะครับมีแตงโมแล้วก็ผักดอง อันนี้เป็น เต้าหู้ผัด something ทุกคนคือร้านอาหารที่จีนถ้าเป็นร้านแบบว่าร้านดีๆหน่อยอ่ะผลไม้จะเหมือนไปก็คือเติมเท่าไหร่ก็ได้
豆芽
แตงโมอร่อยมากทุกคนไม่รู้ทำไม
ไม่เธอแค่ชอบกินแตงโม
<laughs>
มันรสชาติเหมือนกันทุกที่
ทุกคนปลามาแล้วนะฮะ
กูดูก่อน
เชฟคือแบบแล่มาบางมากเดี๋ยวให้ดูว่าบางแค่ไหน คือแบบบางมากอ่ะ
อ๋อ
คือถ้าลงไปในน้ำก็กลัวจะละลายไปกับน้ำแล้วเนี่ยน้ำจิ้มปรุงเองนะฮะปรุงกี่รอบก็ไม่อร่อย
36ไอเนี่ย 28
แต่ก็จะปรุง
แต่ก็ต้องกิน
แต่ก็จะกิน มีปิงเฟินฟรีนะครับทุกคน อันนี้ก็อร่อยมากเพราะว่าเป็นคนชอบปิงเฟินอยู่แล้ว
อะไรต่อไปข้าวเหรอ
มาเสิร์ฟแล้วทุกคน หมูก้อนใหญ่มาก
ขอลองชิมหน่อยได้ปะ
ฟังเสียงฟังเสียง ทุกคนคือมันบางมาก ไม่กล้าวางออกจากตะเกียบเลยนะกลัว กลัวมันหายมึงว่าได้ยังวะมึงว่ากินได้ยังเคยเข่ามาเข่า
哎，他们点那个油。
一半烤一半放锅里啊，好，谢谢。
我最多没加水这个，加水的还。
มาฮะทุกคนมาเริ่มกินกันเลย ไม่น่า eat เลย น้ำจิ้มกูเค็มมากปลาน่า eat มาก ทุกคนดู
เนี่ยเอาลงปะ
เอาไหนเอาลงเลยลงเลย
กินจนกูลงเลยเนาะ นี่ไง
อร่อย แต่จริงๆร้านที่เคยไปปลาบางบางกว่านี้
จริงเหรอ
เออบางกว่านี้อีก
ถ้าเบากว่านี้ ลงอันลง
นี่
เหี้ย
อืม
น้ำที่แมวอ่ะ
แตงโมฟรีอร่อยสุดละ อร่อยปะเต็ม10ให้เท่าไหร่อ่ะ8เหรอ
อืม
เท่าไหร่นะ
ก็เจ็บอร่อยดี
ได้อยู่ บางเกิน
มันมีปลาอยู่ข้างล่างมาลูกเสือ
เทละอันนี้ได้ละ
ปลาหาย พวกเธอกินกันตอนเที่ยงเลยเหรอ
ป้ามาจัดให้นะฮะ บริการดีเวอร์ กุ้งที่จีนคือแบบนี้เลยทุกคน เนื้อเน้นๆ สีที่ถูกต้องทุกคน หมูสามชั้นที่จริงใจ
电视好边关了哈。
ค่ะ
มันฝรั่งย่างอร่อยมาก แซ่บเลย ว้าวครับทุกคนคือจริง ๆ ตอนบ่ายอ่ะกินเสร็จแล้วแต่ว่าลืมปิดคลิปนะฮะเราก็จะมาปิดคลิปตอนนี้แหละคือที่ไปกินวันนี้มันอร่อยนะคือรู้สึกว่าไอ้ปลาเนี้ยมันอร่อยเพราะมันเขาหั่นบางอ่ะแล้วพอไปต้มในน้ำซุปก็คือแบบ <gasps> อร่อยมากมันแบบมันซึมซับน้ำซุปอะทุกคน ถ้าใครมาจีนก็แนะนำให้ไปหากินดูนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าร้านไหนก็รสชาติไม่ได้แตกต่างกันมากนะฮะนั่นแหละฮะทุกคนคือจริง ๆ วันนี้ว่าจะทำ vlog แบบ one day แต่ว่ามันยุ่งมากจริงนะครับก็เลยให้ดูได้แค่ตอนที่เราไปกินข้าวนะครับแล้วก็ตอนบ่ายมีซ้อมที่คณะแล้วก็ไปว่ายน้ำมานะฮะแล้วก็แวะมาเอาพัสดุทุกคนส่งมาจากไทย ยาประจำตัวนะครับทุกคนคือแบบส่งเข้ามาโดนภาษีไปอีกประมาณ 500 บาทนะฮะก็ได้แหละทุกคนคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย